สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม RACK AND RUN เป็นเกมแนว rpgmaker สั้นๆ สั้นมากจริงๆ ลองไปดูตัวอย่างมาแล้ว เป็นเรื่องราวของสาวนักล่าที่ได้ไปออกล่าครั้งแรกในช่วงหน้าหนาว ครั้งแรกก็หน้าหนาวเลยเหรอ สัตว์มันไม่ใช่ว่าจำศีลกันหมดแล้วเหรอ ครั้งแรกก็โหดเลยเนาะ เรารู้สึกว่าภาพมันดูน่าสนใจดี แต่ว่าไม่รู้ว่าอย่างอื่นจะน่าสนใจได้หรือเปล่า ต้องมาดูกันก่อน กดชิปเพื่อวิ่ง Control Jump กด Enter Interact เลือกความยาก อันนี้จะมีส่งผลกับมินิเกม อา hard ไปเลย Control วิ Control กระโดด โอเค ไรเฟิลที่ไว้ใจได้ของคุณ คุณจะเอามันไปใช้ในงานแข่งขันแน่นอน แบบแข่งขันล่าสัตว์อะเหรอ คุณจ้องเงาสะท้อนของตัวเองในกระจก อ๋อ ไม่มีแบบวิ่งตลอด อ๋อ นี่ไง โอเค จะได้ไม่ต้องแบบ สลับกันระหว่างกระโดดกับวิ่ง จึ๊บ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 ไง อเล็กซ์ พร้อมสำหรับการแข่งขันหรือยังอะ หวังว่าคราวนี้เธอจะได้อะไรเจ๋งๆกลับมานะ ก็หวังว่าอย่างนั้นเหมือนกัน ฉันเชื่อในตัวเธอนะ ถ้าเกิดว่าเธอได้อะไรมาเอามาอวดฉันด้วยนะ เฮ้ย อเล็กซ์ พร้อมจะไปข้างนอกหรือยัง เธอสามารถตั้งแคมป์ใกล้ๆกับกลุ่มได้นะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ตามสบายเธอ อ่า ขอแป๊บนึงนะ พร้อมเมื่อไหร่ก็มา ก็มีให้อยู่แค่เนี้ย ไปเลย ฉันใช้เวลานานมากในการตั้งเต็นท์ของตัวเอง ในระหว่างนั้นทุกคนเขาก็แยกย้ายกันไปออกล่าเรียบร้อยแล้ว ฉันน่าจะ warm up สักหน่อยก่อนที่จะออกไป warm up จุดไฟ จุดเลย กด space bar เอ้ย อืม ฟึบ อะ เข้าใจความยากละ แต่เรากดไปแค่ครั้งเดียวเองทำไมมัน double ไม่เป็นไรค่ะ จุดแล้ว ลองดูอีกทีแล้วกัน เผื่อว่ามัน อ๋อ ก็เหมือนเดิมอะนะ อะไร คืออะไร กดแค่ครั้งเดียวมันไป double เฉยเลย ได้เวลาออกจากแคมป์เพื่อไปออกล่าแล้ว ที่นี่น่าจะเหมาะที่จะหยุดแวะนะ ฉันจะรออยู่ตรงนี้ แล้วลองดูว่ามีอะไรเคลื่อนไหวอยู่หรือเปล่า ฮะ กวางมูสมา เราให้มูสมันหยุดเดินก่อน พอไอคอนขึ้นมาก็ยิงเลย กวางมูสนี่ผอมกระหล่องเลยนะ เห็นซี่โครงเลย เขายังไม่หยุดเดินเลย ชุบ มีเหงื่อหยดติ๋ง ทั้งที่เป็นอากาศหนาว ฮะ เอ๊ะ ทำไมมันสเปซสองครั้ง คงต้องไปปรับแล้วล่ะ เอาล่ะ แต่กี้ตอนจุดไฟมันก็ช้าลงนะ แถมไม่ double ด้วย ยิ่ง ดีขึ้นจริง เข้าเป้า ฉันคิดว่ากวางมูสมันน่าจะอยู่ตรงนั้นนะ โอ้ กระสุนทะลุหัวไปเลยอ่ะ คงไม่เบิกเนตรนะ พระเจ้า นี่ปรสิตเหรอ เยอะจัง มีหน้ามันถึงผอมใช่ไหม เกิดเกิดอะไรขึ้นน่ะ มันลุกขึ้นมาเหรอ What? ไม่นะ ต้องรีบไป อ้าว เฮ้ย กด control เพื่อ jump กด shift เพื่อวิ่ง อยู่ๆมันก็กลายเป็นกวางซอมบี้ ฮึบ ฮึบ กระโดดเนี่ย ฮึบ กระโดด work สุดละ ไกลดี ฮึบ เฮ้ย หายใจ อุ๊ย Game over อุ้ยเจอ Try again อู้อีกแล้ว โอ้ย ฉันว่าน่าจะคลาดกลับมาแล้วล่ะ แต่ว่าตอนที่ซ่อนอยู่นั่น มือมันบาดซะด้วยสิ จะมีปรสิตติดมาด้วยไหม หมู่บ้านนี่ สังหรณ์ใจไม่ดีเลย นี่มัน นี่มันอะไรอ่ะ โอ้เร็วมาก จะกลายเป็นฮิดาริหรือเปล่า ไม่ใช่มิกิแต่เป็นฮิดาริ จบ อย่างนี้เลยเหรอ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับเกม RACK AND RUN อืม รู้สึกผิดหวังหน่อยๆ แต่ว่าเอาเป็นว่าเรามาสรุปเรื่องราวของเกมกันดีกว่า คือเรื่องล่ามันก็เห็นกันอยู่ชัดว่า เอ่อ ที่หมู่บ้านนี้มันมีเหมือนเป็นงานการแข่งขันประจำปีเกี่ยวกับการล่า การล่าสัตว์ แต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือในป่า ซึ่งน่าจะเคยเป็นปกติสุขในตอนนี้มันไม่ปกติ เป็นเพราะว่ามันมีปรสิตอยู่ ส่วนตัวปรสิตเนี่ย ต้นตอมันน่าจะมาจากพวกต้นไม้ สักต้นหนึ่ง หรืออาจจะหลายๆต้น ซึ่งไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นต้นไหน ถ้าถามว่าทำไมถึงคิดว่าเป็นที่ต้นไม้ ไม่ได้คิดว่าเป็นที่สัตว์ก่อน เป็นเพราะว่ากวางมูสมันมีอาการผอม มีปรสิต อยู่ข้างในร่างกาย และกวางมูสมันเป็นสัตว์กินพืช เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่ามันจะ ถ้าเกิดว่าปรสิตมันจะแฝงเข้าไปในร่างกายของมันเนี่ย มันก็ต้องผ่านมาทางอาหารเท่านั้น ถ้าเกิดว่ามันเป็นที่ตัวของมันเองตั้งแต่แรก มันก็น่าจะไม่โตขนาดนั้นได้แล้ว คิดว่าปรสิตเนี่ยมันอาจจะมาในช่วงหน้าหนาวของตอนนั้น เพราะถ้าเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วง ฤดูร้อน ฤดูหนาว เพราะว่าถ้าเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ ร้อนร่วง อ่า ถ้าสมมุติว่าการล่าของ หมู่บ้านเนี้ยมันมีแทบจะเป็นประจำในทุกฤดู ก่อนหน้านี้มันก็ต้องเคยเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่ามันมาเจอกับไอ้ตัวนี้โดยบังเอิญ แต่มันก็มีความเป็นไปได้แหละที่ว่าตัวนั้นมันจะบังเอิญมีเชื้อ ติดมาตั้งแต่แรก แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะยากอยู่ เพราะว่าไอ้พวกปรสิตเนี่ย มันจะเป็นมาจากของกินหรือพวกแมลง เออใช่ แมลงอาจจะเป็นส่วนพาหะที่ทำให้มันเป็นปรสิตด้วยก็ได้ แต่ว่าที่เป็นไปได้ที่สุดน่าจะเป็นที่ต้นไม้มากกว่า เพราะว่าตัวละครหลักของเราอเล็กซ์เนี่ยเขาเป็นแผลข่วนในตอนที่กำลังซ่อนตัวอยู่หลังต้นไม้ และปรสิตก็นั่นแหละเข้ามาเลย สิ่งที่ดีของเกมนี้ก็คือ art เนี่ยแหละนะ ส่วนพล็อตเกมเราว่าถ้าเขาพัฒนาหน่อยมันน่าจะดีกว่านี้ถ้ามีการเล่าเรื่อง หรือกลับมาที่หมู่บ้านแล้วคนอื่นก็ติดเชื้อปรสิตด้วยเหมือนกัน กลายเป็นหมู่บ้านล่มสลายอะไรอย่างเงี้ยน่าจะดี สิ้นหวังกว่าเดิมเยอะ <laughs> มันดีตรงไหนนะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย